สวัสดีเจ้า ช่อง Saonan Belgium เจ้า ทำไม YouTube ถึงทำกับช่องคนงามอย่างนี้ ทำไม YouTube ถึงทำกับคนงามได้อย่างนี้ เอาคลิปโฆษณาขึ้นที่วิดีโอของคนงาม แต่บ่แบ่งรายได้หื้อคนงามเลย บอกว่า YouTube เปิ้นบอกว่า ช่องของคนงามยังบ่ถึงเกณฑ์ คือคนติดตามบ่ถึง 1,000 แล้วก็คนดูบ่เกิน 4,000 ชั่วโมง YouTube เปิ้นว่านะ อ้าว ถ้าบ่แบ่งสตางค์หื้อเฮาก็บ่น่าจะเอาวิดีโอโฆษณาของลูกค้าตั๋วเองมาลงเลยเนาะ แต่ก็เอาต๋ามเปิ้นว่านะเนาะ เพราะว่าเฮาใจ๊บริก๋านของเปิ้น ก็ต๋ามนั้น เปิ้นว่ายังไงเฮาก็ว่าต๋ามนั้นเนาะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้คนติดต๋ามก่ำลัง 300 คนเอง ยังไงก็มาจ้วยกั๋นติดต๋ามวิดีโอของคนงามจิมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ช่อง Saonanสะใภ้เบลเยียม เน่อ บ่ได้ลืมนะ